สวัสดีค่ะ สาวหมอนในนอร์เวย์มาอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ว่างค่ะ วันเสาร์อาทิตย์ เลยได้หยุดไถนาสองมื้อ อย่าสิเอิ้นมาดามหรือว่าคุณนายเถาะค่ะ เป็นคนธรรมดาคือกัน เสาร์อาทิตย์ก็หยุด วันธรรมดาก็ทำงาน ไถนา มาดามนี่สำหรับเรียกคนเป็นเมียฝรั่งที่ความคิดเราเนาะ มาดาม คำว่ามาดามเป็นเมียฝรั่งที่ใช้สรรพนามในการเรียกมาดาม ถ้าบ้านเราก็คงสิเป็นนางสาวประมาณนั้น มาดาม หรือแบบมีเงินมีทองหลายให้ยศตำแหน่งเพิ่นมาดามไปจั่งซั้นจ้า แบบคนเราธรรมดานี่เอิ้น เอิ้นหมอนธรรมดาก็พอจ้า หมอนก็เป็นคนธรรมดา เฮ็ดการเฮ็ดงานคือกันจ้า อยู่นอร์เวย์ก็ดาย แม่น อยู่ไสก็คือกันเบิดเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้สิมาเกริ่นเรื่องการทำงานในนอร์เวย์ค่ะ ก่อนหมอนสิเฮ็ดการเฮ็ดงานได้เนาะ หนึ่งเราก็ต้องไปเรียนภาษาซะก่อน ไปเรียนภาษานี่ก็ยากแหน่ค่ะ มันบ่แม่นภาษาบ้านเราเนาะ มันก็ต้องใช้เวลาแหน่จักหน่อย ซึมซับเข้าไปจักหน่อย แล้วก็จั่งคิดการอยากมีการมีงานเฮ็ดก็บ่แม่นง่ายง่ายค่ะ เคยบอกกับสามีคือกัน ตอนนั้นหมอนมาอยู่ พ.ศ. สองพันสิบหก เริ่มแรก ก็คุยกับ ก็คุยกับสามี คุยกับอา เพิ่นก็สิบอก เพิ่นก็สิสอนคำนี้คำนี้ เอ่อ ก็สิประมาณนี้ และหลังจากนั้นหมอนก็เริ่มไปโรงเรียนจ้ะ เริ่มไปโรงเรียนก็ส่ำกับไปเรียนอนุบาลบ้านเรานั่นล่ะค่ะ เริ่มกอกงกอไก่ อยู่นี่ก็เริ่ม อา เบ เซ เด คือกันค่ะ แล้วก็เอาประโยคมาต่อคำกริยา คำอุปบทโน่นนี่นั่น โอ๊ย หลายอย่างค่ะ แต่หัวสมองอันน้อยน้อยของเราก็พยายามจดจำเอาจ้ะ หมอนก็เว้าได้งูงูปลาปลา บ่ได้ว่าเก่งดอกค่ะ คุมื้อก็ยังบ่เก่งอยู่ <laughs> แต่ว่าเราก็มีความพยายามเนาะค่ะเนาะ เว้าผิดเว้าถูกก็เว้าไปโลดจ้า อย่าสิไปสนใจ ดีกว่าบ่เว้าออกมาค่ะ ถ้าเว้าผิดเว้าถูกเขาฟังได้คำหนึ่งเขาก็สามารถแปลออกค่ะ เขาก็บ่ได้อันนี้คือกัน เขาก็พยายามที่จะช่วยเราค่ะ ภาษาถึงเราจะบ่เก่งเขาช่วยเราอีหลีค่ะ คนนอร์เวย์ใจดี เห็นเขาเว้าไปโลดค่ะ เขาสิยิ้ม สิอันนี้ทักทายเราหรือสิถามเรา ถ้าเราบ่เข้าใจหรือเราเว้าผิดเขาก็สิบอกว่าอันนี้มันผิด อันนี้มันเป็นจั่งซี้ ก่อนอื่นหมอนก็เรียนมาได้ประมาณห้าหกเดือนจ้า แล้วทีนี้หมอนก็เลยอยากเฮ็ดการเฮ็ดงาน หมอนก็เลยเริ่มถามสามี บอกข้อยอยากมีเงินคักเพื่อที่อยากส่งเมือให้พ่อให้แม่ทางบ้าน เจ้าช่วยข้อยหางานแหน่ สามีนี่ก็ให้กำลังใจดีดี บอกว่าเว้าบ่เป็นอย่างเจ้าบ่มีไผเขารับงานดอก <laughs> และทีนี้ เราก็เลยเซาคิดไป และหมอนก็เลยเริ่มมาขาย อาหาร หมอนถนัดเฮ็ดอาหารเนาะ เฮ็ดอาหารอีสานหมกกงหมกไก่ หมกหน่อไม้ก็ว่าไปจ้า เอ่อ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ตามที่เขาสั่ง ปลาร้าสับ หมอนมักเฮ็ด เฮ็ดแจ่วพริกหยวด หมอนก็มักเฮ็ด ตอนนั้นก็พอได้ขายค่ะ พอได้เงินส่งให้พ่อให้แม่แล้วก็สามีก็ดูแลทางครอบครัวก็ดีอยู่จ้า แต่ว่าเราก็อยากแบ่งเบาภาระสามีเนาะ บ่อยากว่าสิไปใช้เงินเพิ่นอย่างเดียว เราก็อยากหาเฮ็ดการเฮ็ดงานทำนำ และหมอนก็เลยโชคดี มีน้องคนไทยคนหนึ่ง เห็นเขาบ่อย โซเชียลนี่ก็สำคัญจ้า หมอนเห็นน้องคนไทยคนหนึ่ง เห็นเขาบ่อย หมอนก็ถามถามตลอดว่า มีการมีงานให้ทำอยู่บ่ เขาก็บอกบ่ เขาบ่ได้รับ เขาบ่ได้รับ สองสามเทื่อหมอนก็ถามเขาไป หมอนเห็นไผหมอนก็ถามเขาไปเบิดค่ะ มีการมีงานให้เฮ็ดอยู่บ่ ถ้ามีก็บอกแหน่เด้อ ภาษาก็พอเว้าได้อยู่ งูๆปลาๆ พอเขาให้เข้าใจได้นำอยู่ และมันก็บ่ง่ายค่ะ ก็ท่ามาอีก ประมาณจักหน่อย หมอนก็เรียนได้ประมาณห้าหกเดือนก็พอเว้าได้คือว่านั่นล่ะจ้า แล้วทีนี้ก็เลยโชคดีก็เลยถามน้องเขาอีก เขาก็เลยบอกว่า อืม มีคนรับอยู่นะพี่หมอน ตอนนั้นหมอนก็บ่รู้ดอกค่ะว่าเป็นงานหยัง หมอนก็เลยว่า เอ้ย ถ้าเขารับบอกเขาบอกอั่นหัวหน้าให้เด้อ อยากไปสมัครอยากไปทำงานนำ แล้วเขาก็บอกว่าทำงานทำความสะอาดนะพี่หมอนทำเปล่า ก็เลยบอกว่า โอ้ย งานอะไรก็ทำได้หมดแหละ ขนาดตัวเองยังทำได้เลย แล้วพี่จะทำไม่ได้เหรอ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวหนูโทรไปบอกหัวหน้าให้นะคะ แล้วพี่ถือเซเวไปยื่นวันนั้นได้เลย เขาก็โทรบอกประมาณนี้ค่ะ แล้วกลับมาบ้าน ก็เลยมาบอกสามีว่า เจ้าซอยเสิร์กใบสมัครให้ข้อยแหน่ หรือเขาเรียกว่าเซเวภาษานอร์เวย์เนาะจ้ะเนาะ สามีบอกว่าผู้ใดสิรับเจ้าเว้าก็บ่เป็น ถ้าแม่นข้อยข้อยก็บ่รับเจ้าดอก ประมาณนั้นดูถูกเราอีกแล้ว และทีนี้ก็เลยมีเพื่อนคนฟิลิปปินส์ เพิ่นเก่งในการเขียนใบสมัครงานเป็นแบบภาษาอังกฤษหรือภาษานอร์เวย์ ในเมื่อสามีบ่ช่วยก็เลยต้องให้เพื่อนช่วยค่ะ และทีนี้ อั่น คนฟิลิปปินส์เพิ่นก็เลยช่วย เอา ซี วี ปริ้นจากคอมออกมา เพราะว่าเบิดหนทางเด้ สามีบ่ช่วยปริ้นบ่ช่วยเขียนเนาะ และทีนี้ก็เลยได้เอาใบ ซี วี ออกมา ไปสมัครงานมื้อนั้นจ้า เพราะว่าเขานัดให้แล้วก็เลยไป และหลังจากไปสมัครแล้ว เขาก็เลย อั่น รับโลดค่ะ เขาก็เลยบอกว่ามื้ออื่นมาทำงานเด้อ และทีนี้หมอนก็เลยกลับมาบ้าน ก็เลยมาบอกสามีว่ามื้ออื่นฉันสิตื่นไปทำงานเดะนี่ สามีก็ยังดูถูกอีก ผู้ใดรับเจ้าเข้าทำงาน หือ <laughs> <laughs> ก็เลยบอกว่างานทำความสะอาดงานของคอมมูน พอสกุลคอมมูนนะ สามีก็เลยบอกว่า โอ้ย เจ้าคือโชคดีแท้ เจ้าเข้างานคอมมูนได้มันเข้ายากแท้เด้ นั่น ตบหัวแล้วลูบหลังจ้าสามีนี่ก็ได้ และที่นี่หลังจากนั้นหมอนก็เลยได้งานจ้า ก็เลยสิบอกว่าการหางาน มันอยู่ที่ตัวเฮานำจ้า ว่าเฮาขยันหางานอยู่บ่ ถามคนอื่นที่เขาทำงานอยู่ตรงหั้นที่เฮาสนใจจ้า มันสิช่วยได้หลาย และก็โซเชียลนี่ก็สำคัญในการเจอเพื่อน เจอหมู่ เจอพี่เจอน้อง คนที่เขาทำงานทำการ หมอนสิถามตลอดจ้า หมอนบ่คิดว่าสิอยู่นิ่งเดียวดาย เพราะว่าเหงาค่ะ อยู่บ้านคนเดียว สิแบบรอแต่สามีมา สิอยู่แต่บ้าน ไปโรงเรียน กลับมาบ้าน เบื่อจ้า เป็นคนมักทำการทำงานเลย อยากมีชีวิตแบบ ไปโรงเรียน แล้วก็ทำการทำงาน แล้วก็มาบ้าน แล้วก็พักผ่อน ตอนนั้นไปเรียนอย่างเดียวค่ะ เบื่อเบื่อ ยามใดน้อสิจบ และหลังจากนั้นหมอนก็เลยได้ทำการทำงาน เขาก็ให้ไปทำก่อนเป็น vikar นะคะเนาะ เป็น vikar ภาษานอร์เวย์ก็คืองาน งานพาร์ทไทม์บ้านเราค่ะ เป็นทำงานพาร์ทไทม์ไปก่อน แค่ว่างานทำงานในนอร์เวย์หมอนก็ดีใจแล้วค่ะ ได้มีงานทำ เพราะว่าเพิ่งมาอยู่ แล้วก็ โอ้ย ดีใจมากเลยตอนน่ะ และได้เห็นเงินเดือนเดือนแรกของการทำงานของเราเนาะ แฮ่งดีใจไปใหญ่ เพราะว่าก็เลยคิดว่า ป๊าด นี่บ่ คนที่เขาทำงานทำความสะอาดเขาคือมีเงิน คือมีเงินหลายแท้ นั่นนะจ้า ก็เลยแฮ่งมีความมักอยากเฮ็ดการเฮ็ดงาน บ่อยากอยู่ซื่อซื่อจ้า เรื่องของเรื่อง แล้วก็เริ่มไปเฮ็ดการเฮ็ดงาน ก็โชคดีค่ะ ก็หัวหน้าเพิ่นให้ป้อนงานให้ตลอด แล้วก็มีงานขึ้นมาเรื่อยเรื่อยบ่ได้หยุด และก็ขอบคุณน้องคนนั้นเด้อค่ะที่ช่วยให้มีการมีงานเฮ็ด แล้วก็จนเฮ็ดมาอีกปีหนึ่งของงานคอมมูน หมอนก็เฮ็ดบ่หลายดอกค่ะ ก็เลยต่อไป ก็เลยได้งานที่สองก็คืองานทำอยู่ที่ห้าง ก็มีน้องอีกคนหนึ่งช่วยบอกกับหัวหน้าให้ค่ะ ก็เลยได้งานตรงหั้น ก็เลยมันแบบพอดีพอเหมาะ เฮ็ดงานโรงเรียนตอนเช้าแล้วหมอนก็เลยได้ไปเฮ็ดงานห้างต่อช่วงบ่ายจ้า ก็เลยโชคดี เป็นความโชคดีของหมอนอีหลีค่ะ ยกมือท่วมหัว ถือว่าเป็นบุญที่เราสะสมมาหรือเวลาเราต้องการหยัง จะมีสิ่งดีดีเข้ามาหาเรา หมอนเชื่ออีหลีค่ะ และก็ นั่นล่ะค่ะทุกคน ถ้าอยากมีการมีงานทำ โซเชียล ติดต่อเพื่อน ถามเพื่อน และก็เสิร์ช ซี วี เบิ่งในเน็ต และเว้าภาษาให้มันได้ ให้มันเก่ง ให้เขาเข้าใจ ถ้าบ่รู้ก็ถามเขาได้ หรือถามสามี ถามคนที่เขาเก่งกว่าเราก็ได้จ้า หมอนว่าหมอนโง่เดะ หมอนยังสามารถอยู่ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานยังได้ค่ะ หมอนคิดว่าคนอื่นอาจจะเก่งกว่าหมอนก็ได้ หมอนบ่ว่าหมอนเก่งเลย เพราะว่าสมองอันน้อยนิดนี่ หมอนเว้าปุ๊บหมอนลืม จั่งว่าคุมื้อนี้เว้าก็ยังบ่ค่อยคล่องอยู่ค่ะ ก็บ่ถือว่าเป็น เป็นบทเรียนของเราค่ะ แบบที่เรามีประสบการณ์ในการหางานเนาะจ้ะเนาะ ก็สิเว้าประมาณส่ำนี้ค่ะ ในการทำการทำงานของหมอน ก็ฝากกดไลก์กดติดตาม สาวหมอนในนอร์เวย์แหน่เด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวต่อไป เดี๋ยวหมอนสิหาคลิปอื่นมาให้ มื้อนี้มีเวลาบ่หลาย เดี๋ยวหมอนสิออกไปข้างนอกก่อนจ้า ก็อยากเฮ็ดการเฮ็ดงานได้ หนึ่ง ต้องเว้าภาษาให้มันได้ สอง อดทน ขยันขันแข็ง ต้องสู้จ้า อยู่นอร์เวย์ถึงจะอยู่ได้ สวัสดีค่ะ